เริ่มวันใหม่กับคอลเกต แล้วลุ้นรับโชคสำหรับเป็นทุนการศึกษา เพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมและสานฝันให้ลูกรัก กลับมาอีกครั้งปีนี้คอลเกต มูลค่ารวมกว่า 2 ล้านบาท เขียนชื่อที่อยู่ลงบนกล่องแล้วส่งมาที่นี่ คุณสาว 11 สิงหาคมนี้ รายละเอียดเพิ่มเติมที่ Facebook
สนับสนุนโดย เมื่อมีอาการคัดจมูก ทิฟฟี่รับยาทาระเหยบรรเทาอาการคัดจมูกชนิดขี้ผึ้ง อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
คุณ ฉันอยากให้เห็นกับตาว่าเขาไม่ได้เป็นอะไร อาม่าคะ อาม่าปล่อยพัดไปเถอะค่ะ อาม่าคะ
อั๊วเสียใจนะ อั๊วรู้ ถ้าอั๊วปล่อยลื้อไป อั๊วต้องเสียลื้อไปให้นายจองแน่ๆ อั๊วทำไม่ได้
อันนั้นด่างว่ะ